สำนักทะเบียนอำเภอพนมสารคาม ตั้งอยู่ที่อาคารที่ว่าการอำเภอพนมสารคาม ชั้นหนึ่ง เลขที่ ห้าหนึ่งสาม หมู่หนึ่ง ตำบลพนมสารคาม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถสาธารณะ มีป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการจัดภูมิทัศน์พื้นที่สีเขียวให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนตามอัธยาศัยของประชาชนในการรอรับบริการ และออกแบบอาคารหรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกบริการเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้อย่างน้อย สิบเอ็ด รายการ ตามข้อ ห้า ของกฎกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีทางลาดสำหรับรถเข็น ป้ายแสดงอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ จุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ ประตูสำหรับผู้พิการ ที่นั่งสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ พระภิกษุ พื้นที่จอดรถเข็นสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สัญญาณเสียงและแสงขอความช่วยเหลือ พื้นที่หนีภัยสำหรับผู้พิการ ทางสัญจรสำหรับผู้พิการ พื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการ สำนักทะเบียนอำเภอพนมสารคาม มีการให้บริการนอกเวลาราชการ และในวันเวลาราชการ จันทร์ถึงศุกร์ โดยไม่เว้นเวลาพักกลางวัน มีการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนที่มาติดต่อ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานที่บริการ มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป งานบัตรประจำตัวประชาชน และงานสถานะบุคคลและสัญชาติ มีงานบริการที่ไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มารับบริการ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ หรือศูนย์ฮอตไลน์ หรือช่องทางอื่นๆที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนระบบงาน เพื่อออกแบบงานใหม่ สร้างนวัตกรรมในการให้บริการ โดยเปิดเพิ่มช่องทางการให้บริการอีกหนึ่งช่องทาง คือ บริการโดป้าพาส คัดรับรองเอกสารทะเบียนราษฎร์ เป็นช่องทางด่วนพิเศษสำหรับประชาชนผู้มารับบริการ